ใครที่ชอบทำกิจกรรมชิคๆบอกเลยค่ะ ว่าไม่ควรพลาดจากที่นี่ นุ้ยชื่อจ้าค่ะ วันนี้มาเที่ยวกับเพื่อนที่กระบี่กันสี่คน ตอนมาไม่ได้คิดไว้เลยค่ะว่าต้องมาที่นี่ แต่ส้มบอกว่าลองไปแล เห็นมันสวยมากเลยในรีวิว เราก็เลยมาตามกันค่ะว่ามันอีสวยจริงเหมือนในรีวิวไหม มาถึงก็มาเช่าเรือกัน แล้วก็ขับเรือเข้าไป เอ้ย ไม่ใช่เลย ต้องพายเลยนะ มาถึง ไอ้ยะ มันคุ้มอย่างแรงว่าน้ำใสกริบพี่น้องเออ เราก็ได้พายไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็อาจจะมีตอไม้มั่ง แต่ก็ได้เห็นน้ำใสๆให้ชื่นใจ จุดเด็ดของมันก็คือตอน้ำผุดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะซิ่งพาไปแลกัน มาถึงพอเราตบมือน้ำมันก็จะผุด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 ขึ้นมานะคะ ก็ได้ชื่นชมธรรมชาติอยู่พักใหญ่ ก็ได้ขับเรือกลับกัน แลน้ำตะว่าสีเขียวแพ่งใสกริบ และเวลานี้ก็เป็นเวลายามเย็นแล้วค่ะ แสงแดดสาดส่องลงมาสวยมาก กลัวอีค่ำก็ต้องซิ่งกันฮิต มาแข่งเรือกันไปเลย เฉียดคว่ำทุกคนเออ อย่าเที่ยวทำตาม ลองไปกันแลค่ะ ว่าหนุก